พรุ่งนี้เป็นวันพระวันออกพรรษา วันมหาปวารณา ญาติโยมก็อย่าลืมเอาของไปใส่บาตรเอาไปฝาก พ่อแม่ปู่ย่าตายายใครที่มีชีวิตมีอุปสรรค มีปัญหาก็อย่าลืม ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเขาจะได้เป็นอโหสิกรรมแก่เราใครระลึกถึงพ่อนึกถึงแม่ทำบุญไปให้ชีวิตก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองดีขึ้น บุญที่จะทำให้ บุคคลเหล่านั้นหรือเจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้นยกโทษให้เรา ก็คือหนึ่งต้องถวายทาน เอาอาหารข้าวหวานน้ำดอกไม้ไปถวายแก่พระสงฆ์ฝากให้พ่อแม่ อย่างที่สองโยมจะต้องไปรับศีลห้า รับแล้วก็จะต้องเอามารักษาประพฤติปฏิบัติให้ดี ไม่ให้ขาดไม่ให้พร่อง อย่างที่สามโยมต้องฟังพระเทศน์สวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เท่านี้ถือว่าครบทั้งสามอย่างเรียกว่าทานศีลภาวนา อธิษฐานให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาเทพาอารักษ์ลูกเทวดาต่างๆแผ่เมตตาให้หมดให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ชีวิตเราจะดีขึ้นเหมือนกับเราได้หมดหนี้หมดสินเพราะเราอยู่ทุกวันเนี้ยชีวิตที่มีอุปสรรคชีวิตที่มีปัญหาก็เพราะเวรกรรมหรือสิ่งที่เราทำไม่ดีแม้แต่พูดจาไม่ดีต่อพ่อต่อแม่ชีวิตเราก็ไม่ค่อยมีความเจริญฉะนั้นพ่อแม่จากไปญาติพี่น้องจากไปมีบุญคุณต่อเราต้องทำบุญให้กับท่าน แล้วโดยเฉพาะ ชีวิตเราจะประสบความสำเร็จมีความสมหวังได้ก็จะต้องถวายแก่พระสงฆ์ทำตัวให้ดีแล้วก็ถวายแก่พระผู้เป็นเนื้อนาบุญแก่เราพระท่านอยู่จำพรรษาเนี่ยท่านจะต้องเรียนธรรมะท่านทำวัดสวดมนต์ท่านปฏิบัติธรรมมีการประชุมอยู่ตลอดเวลา เรียนชั้นตรีชั้นโทชั้นเอก เรียนธรรมะกันอยู่ตลอดเรียนบาลีกันอยู่ตลอด โดยเฉพาะพระที่เป็นครูบาอาจารย์ก็มาปฏิบัติหน้าที่มาฟื้นฟูความจำของท่านมาสอนมาสั่งตามพระธรรมวินัย ครูบาอาจารย์ก็ต้องเสียสละมานั่งเฝ้ามาดูแลพระใหม่ตรีโทเอกฉะนั้นท่านสวดมนต์เป็นประจำทำความดีอยู่ประจำโปรดสัตว์แผ่เมตตากันอยู่ประจำเลย บางวัดก็ทำวัดตั้งแต่ตี 4บางวัดก็ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มอบรมกัน เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว ท่านมีจิตใจที่บริสุทธิ์ปฏิบัติธรรมกันอยู่ตลอด ตลอด 3 เดือนไปไหนไม่ได้เลยตามพระธรรมวินัยเมื่อโยมได้นำอาหารไปถวายท่าน ก็จะเป็นการ สั่งสมบุญที่ดีเยี่ยมเหมือนกับพระที่ออกจากนิโรธสมาบัติ เมื่อใครได้ทำบุญต่อพระเหล่านั้น โดยที่เคารพในพระพุทธเจ้า อุทิศต่อพระพุทธเจ้า และพระแต่ละรูปสามเณรแต่ละองค์ ก็เป็นลูกศิษย์สาวกผู้เชื่อฟังพระพุทธเจ้า เมื่อเราถวายทาน เราประพฤติปฏิบัติดีเนี่ย ก็จะมีอานิสงส์เป็นเหตุให้เรามีความร่ำรวย มีความเจริญรุ่งเรือง ได้หมดหนี้หมดสินหรือทำมาค้าขึ้น ลูกหลานเราก็จะเป็นคนดี เป็นคนที่มีศีลธรรม บ้านเราก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เหตุนั้น การทำบุญอะไรก็ตาม เราไม่ต้องไปลงทุนเยอะ มีตามมีตามเกิด ข้าวเปล่าก็ได้บุญแล้ว ฉะนั้นต้องตั้งใจทำ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้อยู่ในศีลในธรรมไว้ ความเจริญรุ่งเรืองก็จะมาแก่เราและลูกหลาน เมื่อทำแล้วก็พยายามทำให้ตลอด มีความปลื้มปิติ หลวงพ่อท่านบอกว่า เมื่อทำบุญไปแล้วจิตใจเรามีความปลื้มปิติยินดี มันก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้แล้วก็รดน้ำต้นไม้ ก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองเจริญพร